สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับป๊าดมื้อนี้เบิดมื้อเลยพี่น้องบ่ได้คลิปเลยนะครับเพราะแต่สิได้อัปเดตคลิปไปพี่น้องเบิ่งนะครับ จนว่าดึกแล้วนะครับ มาออกมาทุ่งนาพี่น้อง ได้ยินว่าคนกรุงเทพมาว่าซั่นเพิ่นว่ามากินลาบเป็ดคนกรุงเทพว่าซั่นได้ยินว่าอ๋อพ่อใหญ่น่ะเฮ็ดหยังเนาะพ่อใหญ่นั่นเกลือเป็ดเกลือไก่ซะนั่นแหละหนูเบิดแล้วบ่พ่อลุงหนูเบิดแล้วบ่คอกหนูเพิ่นนี่พี่น้องนี่เนี่ยอยู่ฟาร์มหนูเพิ่นเด้ครับเนี่ยเพิ่นอยู่หน้าฟาร์มหนูเพิ่นใส่ละไทยกรุงเทพกรุงไทยนั่น <laughs> เอาไม่ยังน้อยๆก็จ้อยอยู่นี่ โอ้แนวบ่ได้ย่าง โอ้นั่งต่อดากเลยตัวนี้นั่งต่อดากเลยรถอีแตกหน่อยเพิ่นโอ้เฮ็ดดีตัวล่ะแบบบ่ย่างไถหน้าก็บ่ย่างใส่ละคนกรุงเทพกรุงไทยนั่นเอ้าอันนี้คนที่ยังซะนี่เอาเรียนแล้วเอามานี่ดูหมาหยังคือหลายตัวนะมานี่มานี่เร็วๆๆบ่กินลาบเป็ดนำเด้หมาผู้ใดนี่หมาผู้ใดนี่เอาสามตัวสี่ตัวบนตัวนี่สามตัวสี่ตัวบนตัวนี่เอาไปหยังนี่ไปหยังมาแต่ไสนี่ <laughs> บ่ทักบ่ทักเดี๋ยวเพิ่นสิให้บ่ทักเพิ่นเด้คันทักละให้โลด
กรุงเทพบ่มีครับมีแต่คนระยอง
ว่าโอ้มาเบิดตัวนี้ทีมงานมาลีอยู่หน้าไปมาเฮ็ดลาบเป็ด
ทีมงานเย็นเซ่ว่าซั่น
โอ้
ลาบเป็ดกับสูตรเย็นเซ่เด้
เย็นเซ่พร้อมเอาไม่ยังแต่หัวแดงๆไว้รุ่นทั้งไหนนี่ฮะ
มาแกมเพิ่นนี่สิ
โอ้พลาแม่แน่นอนขนาดเลยพลาขาดบ่ได้แม่นพลากับเชฟใหม่แม่นบ่
แสดงว่าคนเด้
พลาเซตามอนกับเชฟใหม่นี่ขาดบ่ได้เลยบักนิ้วมามาบักนิ้ว
ตัวนั้นตัวคุ้มครองนะ
โอ้ปิ้งหัวเป็ดพี่น้องบัดนี้เอาเบิดมือเท่าคำพี่น้องบ่ได้คลิปเลยมื้อนี้เอาก็เลย มาลงมาเบิ่งอยู่ทงหน้าน้ำเพิ่นเพิ่นมาแต่ทางไกลทางไกลมาเล่นสงกรานต์พูนสองคนเพิ่นพูนเสียปุกกับเสียนกเกอร์มื้อนี้เพิ่นมาตั้งแต่ชลบุรีระยองกรุงเทพพุ่นละมาแต่พุ่นละพี่น้องคนทางไกลมันซะอันนี้คนทางไกลนี่บอกว่าไปม้างหัวงัวเนี่ยมื้ออื่นเด้ออย่าลืมเด้อม้างหัวงัวเด้อมื้ออื่นเด้อหัวงัวงานแต่บ่ทันได้ม้างอยู่นี่
ไปแล้ว
เทิงขางัวเทิงหัวงัวทันได้ม้างอยู่
เอาเจ็บไปอยู่มาพออยู่นี่พอดีเมื่อมาได้
ดีเลย
ลาบเป็ดเป็นกะละมังเลย สูตรได้นี่
สูตรเย็นเซ่
สูตรเย็นซี่
แม่นครับสูตรเย็นเซ่ครับ
เป็นเย็นสิ
ให้มันเย็นซะก่อนจะเฮ็ด
เย็นแล้วก็เซ่มาซั่นแหละ
เออเอา
มาหอดกัน
โอ้แม่นบ่โหตะนอนตื่นใหม่แน่น้องเอาโศกมัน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 คำคูณคำคูณลูกหลานบ้านเฮาเออ คือว่าล่ะพ่อใหญ่กับพี่ยังดอกลูกหลานเอ้ยจะสูบจากม้วนนั่นล่ะหำหำหำจะสูบกรุงเทพนะหำจากม้วนนะหำเพราะบ่ได้พันนะผู้เฒ่าเนาะเอาอีหลีได้ตะกี้ผู้เฒ่ามากรุงเทพนี่ใส่หำโอ้ยอย่าสูบจากม้วนแหน่อย่าซ่องนั่นอย่าฝรั่งน่ะเพิ่นว่า
เฮ้ย ที่ว่าเที่ยวนั้น
โอ้กำลังหิวน้ำพอดีแม่นบ่เด้
น้ำเช้าก้อยเช้าก้อยเช้าก้อย
แซ่บอยู่เนาะน้ำเท้าก้อยก็ได้
เขาท่าเขาท่า หำเอ้ยอย่าสูบอย่างว่าไหนนะหำนะอย่างฝรั่งนะ
ทำหาได้เท่บ่สูบยาเด้อ
บ่ว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่า ผู้เฒ่าเพิ่นว่าตะกี้นะ ไปกรุงเทพกรุงไทยมาโอ้ยผู้รอเนาะผู้เกี่ยงผู้เมินเนาะเพิ่นว่า
เด้อบ่ได้โฆษณาให้เด้อเราก็ได้
พอเราว่าเขามาจากกรุงเทพใหม่มันอยากเอิ้นใส่อยู่
เออ
ฉันมาหลายมือละย่านมันยืมเงินค่ารถเล่าว่ามัน
แม่นบ่
อยากยืมมือกันเลย
แม่นก็เจ้าหั่นล่ะ สมัยตะกี้เนาะจักขนมจักบักสมบักอันองุ่นบักอิหยังแล้วมาจากกรุงเทพ โตกันขาวกระดอนพุ่นละบัดนี้
บ่ได้ใช้ปีเด้อพี่
บ่ใส่หรอกโอ้ยบ่ได้ใส่หัวเป็ดตัวเลยป่าน
คนละสูตรเด้อเทื่อนี่
แน่
แน่
เอาที่ละเจ้าไม่ยังล่ะ
มาม่างสูตรมันหั่นนี่ดินี่
ไผละมั่งบัดนี้
นี่
แน่
บียังอยู่คือเก่าอยู่
เสือบีมาใส่หัวเป็ดบ่
ใส่บ่ทันแล้วล่ะ
จะไปใส่ต่อปีกหรอกอิหยังหัวกับดากมันบ่นี่
หัวกับปากมัน
โอ
ที่ศพมัน
้ยดากมันตัวนี้มันเสียบจังได๋ไม่เอาใส่ปี
ดากเอาลงหม้อเบิดเลย
โอ้ ปีกหัวเป็ด
ใส่พี่ศพมันนำ
มื้ออื่นเด้อรับผิดชอบเด้อยามมื้อแลงเด้อ
ได้
เนี่ย
<coughs> มื้ออื่นยามมื้อแลง
มากหัวงัว มากยัง
ก็ว่าจะไปหันละ
มั่งหัว งัวได้หัวงัวมา
มากหัวงัว
หัวงัว บอกไงคือหัวหมูนี่ไหม
เพิ่นว่าสิไปก้อยปงก้อยปลาว่าซั่นมื้ออื่น
ไปก็ไปตัวยามกลางเว้นบอกถือว่ายามมื้อแลงพุ่นไหม
หาปลาก้อยเพิ่นว่า
ค่ำๆซ้ำนี่ไหม ค่ำๆซ้ำนี่จังมั่ง
กูเต้นกูเต้น
อยู่ไสชมประทานติ กุ้งเต้นกุ้งเต้น
เปลี่ยน
กูเต้น เมียนเต้น
ไปกรุงเต้นอยู่สวนไผ่
โอ้ขนาดเฮือนอยู่หน้าเด้อพี่น้องนี่เหลื่อมยุบๆเลยเฮือนอยู่หน้าคักแต่เฮือนพ่อลุงเนาะ เนี่ยอยู่หน้ากันเหลื่อมยุบๆเลย
ก็จะได้
โอ้เด็กน้อยก็หลายคนอยู่ตัวไหนอยู่นี่
ไผได้เคยเบิ่แล้วเนาะได้ฮอดล้านหน่อย
เฮือนหลังใน
เหลี่ยมแล้ว
น่าไม่ได้ลูกน้ำเขาประเทศนี้
ตะกี้เฮือนหลังใน ตะกี้เฮือนหลังในบัดเพิ่นย้ายออกมาอยู่หน้าแล้วเป็นเฮือนหลังนอกแล้วบัดนี้ ลาบเป็ดลาบเป็ด ลาบเป็ดคนกรุงเทพกรุงไทย
สูตรดีสูตรเย็นเซ่รถวงเล็บไปรถ
เริ่มหอมแล้วมันจ้ะ ได้การอะไรไปเลย เอานี่ให้มันกินนี่มานี่ลูกมาอีหมีหมีมานี่โอ้งงกล่องมานี่มา มามีมา
งงกล่อง
งงกล่องหมีงงกล่อง
แป๊บเนี่ย
เสียงอีหยังวะเพิ่นว่า น้องหมีเนาะ
ก่อนจันบ่เสียจันมูติ
อีหมีอีหมีหูเป็นหยังล่ะลูก หูเป็นหยังคือคัน คันละเกานี่เนาะมันฮ้อนเนาะ น้องหมีเนาะ
มันอยู่บ่
อย่าเกาอะไรแม่มันขาดไว้ละหูนั่น มีไอ้หมี
ใส่ลงครับ
แต่ลงขามคือ
ลงครับ
ไอ้
โอ้บรรยากาศทุ่งนาไหม
สงกรานต์มาเฮาได้เปิดเพลงเล่นน้ำอยู่บ่นี่
แก้วยาบ่เนี่ยแก้วเจ้าของบ่เนี่ย
ฮะ
สงกรานต์มาเฮาได้เปิดเพลงเล่นน้ำอยู่บ่
เปิดแล้วรถข่อยมีเครื่องเสียงข่อยก็เปิดแล้วก็ขี่อ้อมบ้านแล้วบัดนี้
บ่แล้วจอดใช้หนทางไหมได้จอด
จอดพร้อมขี่พร้อมแล้ว
น้ำป้าเปียง ผู้สาวอยู่บ่
เลาะหาขอยาสูบแล้วข่อย <laughs> หาเป็กมองแล้วจุดสองจุดก็เมาไปแล้วก็สูบ อย่าสูบไปแต่ละม้วนสองม้วนไปตัว
สงกรานต์มาเฮาสิมีเทศกาลแบบเก่าว่าป้าเปียงผู้สาวไหม
บ่ลูกบ่บ่บ่ บ่บ่เอาเดี๋ยว
รถเล่นกายเล่นโกเล่นกายไปซั่น
เอาเดี๋ยว เอา เบิดยุคเบิดสมัยแล้วซุมื้อนี้มันเป็นจังไดบ่คือเก่าแล้วล่ะเล่นสงกรานต์ก็สิบ่ม่วนแล้วเจ้าของเฒ่าคือใดบุนี่แม่นบ่ว่าล่ะ
เอาแล้วบ่
แค่แน่แต่อันเอาแหลงหนองเนาะ ฮอดสงกรานต์ก็แน่แต่เอาแหลงหนองกันไปเล่นน้ำคือจังเด็กน้อยนี่โอ้ยบ่คือแล้วล่ะซุมื้อนี้
เด้อเด้อไปกินลิ้นเป็ด ลิ้นเป็ดได้ลิ้นเป็ด
ครับ
ไปกินลองเบิ่งนัวอยู่แล้ว
เอ้ยโมมาอยู่
ผู้ใดมาอีกบัดนี้
ผู้ซอยครับไอ้พาน
สุเร
นายพานนายพานนายพาน
สุเรกับพาน
พาน
อ้าวมาวันคือบ่ว่าจังได๋ซั่นน่ะ
พานยังโมมาอยู่
ว่าโอ้ไปหับนายพาน
ไปทำนายพานอยู่
หับนายพานเยี่ยม
ไปคุมเอา
ว่า
ไอ้นี่ได้ช่วยเป็ด
สุเรห้อยเป็ด เลยไปหับพานเยี่ยม
ว่าขึ้นไปหาพันเยี่ยมเลย
เอา เจ้าน้อยก็มาดอกซั่นบ่โดนดอกเอาตุ่มโฮมกันคือเก่าหั่นล่ะ บ่แม่นมาแล้วบ่
หมอที่มาเสียแล้ว
บ่แม่นมาแล้วบ่ได้ยินเสียงแวบๆว่างั้น
กุ๊กไม้กุ๊กไม้มาแล้วมาแล้ว
เอามาเอาเท่านี้ไม่แล้วเด้นี่ ลูกพี่พะลาเขาปรุงลาบแล้วทั้งนั้น
กุ๊กไม้กุ๊กไม้
เอาปรุง คือเสียงสุเรมาแล้วบ่แม่นบ่ว่างั้น
หวานยัง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ฮะ ลาบเป็ดหวานสุรส แล้วแต่เด้อ ลาบเป็ดหวานสุรสแล้วแต่เด้อ
ลาบเป็ดกับเป็ดร้านเลย
มันเป็นแต่ขนหมีลนแถวบ้านเนี่ย
มันซ่านี่เอาแต่หัวมันเป็ดกับพ่อว่าซั่น
หัวหลุนมันแล้วบางไร
โอ้ยคัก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 
ยังบ่ถึงสุบ่แม่นนี่เลือดยังมีเลือดอยู่เด้
เอาดึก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 
เออถ้าเบิ่งเขาเฮ็ดครบกันยังมีเลือดอยู่
ใส่เลือดลงไปบัดนี้
ใช้เลือดลงไป
เทดิมบัดนี้
เลือดว่า <laughs> ได้ดิม
ใส่เลือดลงไปแล้วเทดิมเลยบัดนี้
เออแม่นบ่ได้กินแล้วประเดี๋ยวนี้
เอาเรียบร้อยลาบเป็ด ลาบเป็ดไทยกรุงเทพ มากินคนกรุงเทพมื้อนี้มากินคนกรุงเทพ <laughs> แจ๋วแหววโอ้ยแม่หยังสามตัวนี่ แม่หยังเจ้า แม่หยังนี่แม่หยังนี่ ใส่ล่ะไปใส่มานี่ ไปใส่มาสองคนนี่เมื่อใดสิพาลงหนองอันน้องอิหยังก่อนลงโหงนั่นไหม
ลงมาได้แล้วช่วงนี้
เป็นหยัง
มันบ้านมันหลาย
โอ
งานห้ลายงานหลายช่วงนี้
พี่น้องถามหาคักว่าอยากให้พี่กินปลาโขงนะ FC ถามหาคักดิ
มองลง แม่แม่อยู่เฮือนนะ
นายพานว่า
สวัสดีครับ
พานายพานไปอัน
มา
พี่น้องว่าพานายพานไปลงโขงแน่ว่าซั่นพี่น้องว่า จะว่าเมื่อใดว่างเขาไปฝังซานะ
เฮ้ยคือฝังกัน คำนั้นยังถือ
คำกับไต่โค้มฟังเอาแล้วเฮาก็ได้เนาะไต่โค้มไทยเอาเลยให้พี่น้องเบิ่งนํ โอ้บรรยากาศร่มรื่นดีขนาดเลย จะได้ก็ได้ไปหับกันมาแต่ใส่ก่อนคือเพิ่นได้เปลี่ยนสูทอยู่นี่
มาเฮ็ดงาน
โอ้ออกให้ออกหน้าเนาะโอ้ธรรมดาแล้วเนาะคนหาเด้
หับไปฟอ
บุญบ้าน บุญบ้านปะคา
โอ้
บุญบ้านนะ
บุญบ้านหลายเนาะช่วงนี้เนาะ
ไปเซจักหน่อย
ได้ยินว่าหมอลำหลายแฮงช่วงนี้ มีแต่ของข่อยนี่แหละบ่รับเลย บ่แม่นบ่รับเลย มันบ่มีผู้ใดว่างไปให้ <laughs> บ่ได้ติ เขาเจ้าบ่ว่างยังว่า จ้างเป็นแสนก็ว่างบ่ได้เด้ มันเขาเจ้ารับงานเบิดแล้วแหม บ่แม่นว่าจ้างในติ 500 มันบ่แม่นเด้ หมายถึงว่าหมอลำนี่แหมบ่ว่างแหม เขาเจ้าจ้างเป็นแสนยังไปบ่ได้เด้ มันเต็มเบิดแล้ว งานนั้นบ่แม่นว่าบ่มีเด้ มีเจ้าภาพนั่นหลายโพด เพียงแต่ว่าหมอลำนั่นบ่ว่างให้ ซะได้ความหมาย
นี่กาหมูเดือน 15 มุงเขียว
มุงเขียวก็ 15 บ้านอันนั้นก็ 15
อิหยัง
บุงซวย
ฮะ เรา
บุงซวยก็ 15 คือกัน บ่ได้จักงาน เพราะว่าหมอลำข่อยบ่ว่างจักคนเลย เขาเจ้ารับงานก่อนจังว่า
เอากลางเว็น 3 มื้อติดกันเขาเจ้า
เอ้า ถ้าลาบเป็ดแล้วก็สิยาวซะตัวบัดนี้ คนกรุงเทพฯมาฮอด มากินคนกรุงเทพฯ บัดนี้กินคนกรุงเทพฯได้เหมือนบ่ธรรมดาได้คนกรุงเทพฯ <laughs> โอ้ย บ่ได้คิดพ้อครับนี่โดนแล้วได้ตั้งแต่อันบ่ได้ไปกรุงเทพฯพุ่น นี่ คนกรุงเทพฯนี่ ว่าแต่ได้กินคนกรุงเทพฯ เอา จวด จวด จวด
เช้าแล้วเอาขนมกรุงเทพฯมากินเด้อว่ะ
บ่
ยังมาซื้อหนองผือบ่กินได้ว่ะ
ซื้อมาตั้งเตรียมคืออยู่เนาะ เออ เอา
บ่เอามาโคราชก็กินได้อยู่
<laughs> มาแต่ไกลอยู่ มาแต่ไกลอยู่เนาะ อ่ะ โอเคพี่น้องครับ เอาคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง ครบทีมนะครับ ผู้บ่าวไทบ้านกินคนกรุงเทพฯมื้อนี้แน่นอนเลยนะครับ ลาบเป็ดว่าซั่น เอ้า ค่ำแล้วมืดแล้วนะครับ ขออนุญาตจบคลิปเพียงซ้ำนี้นะครับผม มื้อใดว่างๆสิพาลงโขงดอกพี่น้อง